สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะบรรยากาศ
มานี่
ยามเย็นนะนี้วันนี้
เห็นบ่ พูดครับบ่
เสกสรรของเรากล้าเข้าไปหาน้องนะคะ ไม่กลัวแล้วนะ
ตัวหน่อยกินบ่ โอ้โห จับเบิ้งจับน้องเบิ้งเบิ้ง เอานี่นี่นี่ ญาติบ่
อย่าน้องบ่เสก
เสกบ่
นะ
บ่ญาติดอกครับ
มาหาน้อง
เออจับเบิ้งน่ะเห็นบ่น่ะน้องมันอยากเล่นน้ำอยู่
น้องอยากเล่นน้ำเร็วๆน้อง
ปกติมันบ่มาได้ดิ มานี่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 
ปกติจะไปอยู่ข้างหลัง เอาไปเก็บไปให้พ่อนี่เอา
เจ็บมาบนมาสูงมา
ให้เก็บติ๊บไปให้พ่อเอาไป
สูงมามา ครับก่อน
<laughs> เก็บพริกเขียวนะ
ครับดิ ครับดิเลย
เออ <laughs> ให้เก็บพริกเขียวไปให้พ่อนะนี่
มานี่
ไปขอเอาพริกเขียวไปแลกกล้วยนะ ปกติน้องตัวน้อยจะไปอยู่ข้างหลังนะ
เอาลองไหม
เห็นน้องเสกมานะ
เอาเจ็บมา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเอามา
เจ็บมาเจ็บมาเอา
พี่มาพี่
เฮ้ยเจ็บเจ็บมา
พี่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 
มานี่
เอา
บนสูงมาสูงมาบนสูง
ไปให้พ่อ
ครับน้ำ
นี่นะ เก็บพริกเขียวไปแลกกล้วย กล้วยลูกเล็ก ไอ้ลูกละ20
เจ็บมา
เอา
เจ็บมา
เก็บ
มาพี่บนมาสูงมาบนสูง สูงมามา มาเอามามาเอามา ครับครับ
เก็บพริกเขียวไปแลกกล้วยหนึ่งลูก <laughs> มาเอามาไหม
อันนี้
<laughs> หัดเก็บนะคะ มาพี่มาพี่มาเก็บพี่พี่พี่อยู่พี่
เจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเจ็บเจ็บ
พี่อยู่พี่
พูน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 
มานี่มานี่นี่ให้นี่เอาเร็วๆ
เจ็บมาเจ็บ
เอาพริกเขียวไปแลกกล้วยเอา
บนมามาพี่บน บน ดีดี มา จามจาม
ครับ <laughs> ย่อสวัสดีด้วยนะ
เอาพู
ตัวเล็ก
มานี่มานี่มาแล้ว
ตัวเล็กเห็นพี่มายืนรอรับเลยนะนี่
โอ้ โอ้เจ็บ
วันนี้ไม่กลัวนะวันนี้เข้าหาน้องิได้นะเริ่มไม่กลัวแล้ว
เร่มมีกลัวแล้ว แรกๆจะยังกลัว
เริ่มจะชินนะ
เดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวจะต่อออกข้างๆตรงนี้นะคะ ให้น้องมาอยู่นะคะ
เอาให้แตงให้เสกเก็บดิแตง
ยาก
แตง เอาแตงให้เสกลองเก็บดิ
แตงกวากลัวไหม เอาให้น้องเสกเลย
เอาให้น้องเสก
ย่าน
เอาย่าน
เอามาพี่
พี่กล้วยไปใส่พี่กล้วย
พี่กล้วยอยู่ไสบุไปเอิญพี่หอมมาไป
เก็บมาไปเก็บมาเก็บมา
เอามาเก็บมาเอาไปซื้อกล้วยเด้อ
เก็บมา บนมา บนสูงสูงสูงมาบนมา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 
ไป นี่นะ
จามจามจาม อ้าวเอาแตงเอาเจ็บมาแตงเอาให้เสกเก็บดิ
เอาแตงกวาให้น้องเสกเก็บสิ
เอา
เอาให้น้องแตงกวาทำเอา
เก็บมา
มาเก็บไหม
เก็บมาเก็บบนมา
ให้มาอยู่ใกล้ๆน้องนะคะ จะได้ไม่กลัวนะคะ
มา เก็บมาบนมา บนครับดีดิ เอาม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 า มา เก็บมามามา
มืดระบบกล้วย อันนี้ยังเหลือ <laughs> ยังเหลือยังเหลือ
เอาอีกครั้งหนึ่ง
มา
เอา
เอาพี่ พี่อยู่พี่เอามาเก็บมา
เก็บมาเก็บ
เก็บ พี่มา
เก็บเร็วเก็บเร็ว
พี่เก็บพี่
เก็บ
เอาพี่
เก็บมา เก็บมาบนมาสูง
เอา
ครับดีดิ เอานั่งลงนั่งลง
ไปหาน้องเบิ้งเอานั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงหัวเข่าลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง
น้องภู
นั่งลงดีดี
เอ้ยนะ
บนสูง สูงบนเน่เน่นั่งในท่านี่
เอาไหมวะเนาะนั่งไหม
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกขึ้นนั่งไหมนั่งบ่ถึก น้องภู
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนี่นี่ นั่งลงนี่นี่อย่าลง บนสูง สูงสูงสูงบนบนสูง
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นเออนั่น
ขาชิดมา
ยกขาขึ้นขาชิด
ชิดขาชิดชิด
เอ้ยนะ
เย่ เย่ ดีดีสูง
ครับ
ดีดี
เออเสียงดัง
นั่งดีดี
หนักพุงแล้วพ่อหนักพุงแล้ว <laughs> คานได้บ่หนักบัดนี้
เอาคานมา คานมา มาคานมา มาคานมามาคานไป
<laughs> คานบ่ได้ <laughs> หนักพุง คานไม่ได้แล้วพ่อผมหนักพุงนะ
โอ้
น้องตัวน้อยเห็นพี่มา
โห
มาหาพี่เร็ว เดินมาแล้วนะคะนุ่น
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวั
บ
บนสูงสูงบนบนสูงสูง ดีดี
ดูนะตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่นะพ่อจะให้คาน
หมดแล้ว
คานไม่ได้หรอกพ่อผมตัวใหญ่แล้วนะ เอาย่างเขาไปหาน้องอีกเบิ้ง ย่างเขาไปไกลๆเบิ้ง
มานี่มานี่
ไปหาน้องเร็ว เออนะ จะกลัวทำไม ไม่ต้องกลัวน้องตัวเอง ดูหุ่นน้องเสกนะคะ โอ้ยนะ อันคือจังองค์แดงเนาะ องค์มังกรไหม องค์ลูกใหญ่ๆนะประมาณนั้นนะหุ่นน้องเสกนี่
มาถอยมาถอยถอย
ไปกินยาอยู่พุ่น
ถอยมา
อายุน้ำนองก่อนจะค่อยไป สิไปไส สิย่างไปไสก็ว่า ไปแล้วนะคะ
ตาพี่ตูมไปแล้ว
น้องเสกนึกว่าจะไปไหนนะเดินมาหากินหญ้านะคะ ปกติน้องก็จะถ้าตอนกลางตอนเย็นนะคะ น้องเลิกงานมา จะมาพร้อมกัน3เชือกนะคะ ก็จะปล่อยให้น้องเล่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้องก็จะไปเดินหาหญ้านะคะ ทานนะคะ ไปดึงเครือ ตดหมาเขาเรียกเครือตดหมานะคะ ทานนะคะนี่ผ่อนคลาย ก่อนจะไปเข้าที่นอนนะคะ สบายใจเขานะคะนี่ เล่นเต็มที่เลยนะ ลกไปทั้งกอเลย ก่อนจะไปเข้าที่นอนนะคะ ให้เล่นก่อนนะคะ
เอาเต็มที่เลย
ค่ะ จอบ อยู่ในหลุมนะ แต่ออกนะ จะข้ามไปยังไงนะคะนี่ดูคอยดูนะ โอ้ยขาก็คือยาวอยู่คือเห็นให้ขาสั่น จะไปลบกับต้นไม้แล้วนะคะนุ่น เอาแล้วค่ะ ไปลบกับต้นไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ เต็มที่นะคะ
เนี่ยหากูใหม่เขา
<laughs> ต้นประจำนะคะนี่ที่น้องเสกเล่น จะโน้มลงไปนะ แล้วทีนี้ก็จะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะกลับขึ้นมาคืนนะคะ ไปแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาเดินเล่นนะคะ ผ่อนคลาย ตอนเย็นๆนะคะ น้องเสกก็ชอบนะ เวลาได้เดินออกกำลังกายนะ ดูตูด อย่าลบกับต้นไม้ มุดไปแล้ว <laughs> เอ้ย มุดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินหาทานหญ้านะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ